สามนาทีไอทีควอนตัม เจ้าของบริษัทคนดังครับ ดอกเตอร์ Ribordy จากบริษัท ID Quantique สวิตเซอร์แลนด์มาเมืองไทยในช่วงบริษัทตั้งใหม่ๆนะครับ นั่งเครื่อง low cost มาถามแม้กระทั่งราคาแท็กซี่จากสนามบินสุวรรณภูมิมาราคาเท่าไหร่ เนื่องจากว่างบประมาณเขามีจำกัดมากๆในช่วงเวลานั้น แต่หลังจากที่ซัมซุงหรือบริษัทโทรคมของทางด้านเกาหลีใต้ร่วมกิจกรรมด้วย ปรากฏว่าเขาขยายจากสำนักงานที่มีพนักงานไม่กี่คน แล้วก็ทำแบบสั่งตัดก็คือมีออเดอร์ก็ถึงทำ ปรากฏว่าเขามีพนักงานเป็นร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เปิดแลบที่สหรัฐอเมริกาด้วย เนื่องจากว่าในช่วงปีที่ผ่านมา สองพันยี่สิบ นั้นมีข่าวแบบที่เรียกว่าโฆษณาชวนเชื่อมากมาย จึงประสานติดต่อกลับเข้าไปว่าเฮ้ยอยู่ช่วยตอบคำถามมาหน่อยนะเขาถกเถียงกันมากมายแล้วแหละอยู่เป็นบริษัทเดียวที่ยังอยู่ยงคงกระพันบริษัทอื่นเนี่ยเจ๊งไปหมดแล้วปิดตัวไปหมดแล้วยกเว้นที่จีนอีกสองบริษัทอยู่ได้เพราะว่าปักกิ่งเขาจ่ายให้อยู่อยู่ได้เนี่ยเพราะว่าการโฆษณาชวนเชื่อใช่ไหมเขาตอบมาแบบนี้ครับมีไหมไอ้การโฆษณาชวนเชื่อนั้นมีอยู่จริงแต่ว่าวงการที่เกิดขึ้นมันอยู่ที่ quantum computing มากกว่าไม่เกี่ยวข้องกับ quantum cryptography มากนักเนื่องจากว่า quantum cryptography เนี่ยมันดีมันเกินเติบโตมายาวนานแล้วล่ะคงที่และนิ่งและประมาณนี้ตัวเขาเองจากนักฟิสิกส์จบเอกนักฟิสิกส์นะครับเมื่อกลายเป็นพ่อค้าตอบมาแบบนี้และโดยเฉพาะเมื่อได้เห็นบทความของเขาในช่วงกลางปีเขาก็นำเสนอสิ่งที่เรียกว่าควอนตัมเทคโนโลยีที่ขยับหนีจากคำว่า quantum cryptography ไปอยู่กับคำคำอื่นละไปอยู่ที่ความมั่นใจความมั่นคงไอ้ต้อง trust อย่างนั้นอย่างนี้เหมือนกับ trust node ที่เกิดขึ้นในวงการนี้พอเห็นข่าวข่าวนี้ประกอบกับสิ่งที่เขานำเสนอมาจึงติดต่อกลับเข้าไปประกอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ผ่านมาจากเดิมวิทยาการรหัสลับเชิงควอนตัมมีเรื่องของ quantum random generator เหมือนกันที่กลายเป็นสินค้าได้เล็กๆน้อยๆแต่ปรากฏว่าถูกนำไปขายความขลังบรรจุอยู่ในโทรศัพท์เคลื่อนที่ ห้าจี ของเกาหลีใต้และเวียดนามพอเจอข่าวสองข่าวนี้ปุ๊บถึงบอกว่าได้เวลาแล้วล่ะขอเชิญนะขอเชิญมาพูดให้เมืองไทยฟังโดยเฉพาะเลยปี สองพันยี่สิบ เขาตอบรับนะครับจะเป็นการพูดทางออนไลน์นะเราไปตามดูกันนะครับมีบันทึกการนำเสนอของเขานะครับ Quantum Safe Security สองพันยี่สิบ ได้ป้อนคำถามให้เขาตอบมาด้วย เจ็ด คำถามหลักๆและมีคำถามภายในอีกหลายคำถามเพื่อยืนยันกลับไปว่าวงการนี้เนี่ยมีการโฆษณาชวนเชื่อที่หนักหน่วงมากผู้สนใจลองเข้าไปอ่านจากเว็บไซต์แห่งนี้โดยสิ่งที่เกิดขึ้นจากการสัมภาษณ์หรือว่าการนำเสนอของ ซี อี โอ บริษัทคนรู้จักคนนี้นะครับลองเข้าไปดูด้วยตนเองนะครับศึกษาด้วยตนเองว่าเครื่องกระจายกุญแจรหัสลับเชิงควอนตัมอุตสาหกรรมที่ไม่มีอยู่จริงเขาอยู่รอดปลอดภัยมาถึงปัจจุบันได้อย่างไรถือว่าเก่งมากทีเดียวนะครับแต่วงการนี้เติบโตไปที่ไหนแล้วอย่างไรแล้วศึกษาให้ลึกๆกาลมาสูตรพิสูจน์ด้วยตนเองครับ ไม่ควรดื่มด่ำควอนตัมเกินวันละสองหมวดโปรดสังเกตคำเตือนของ Q-Thai forum dot org ก่อนดื่มด่ำทุกครั้ง ผู้ใหญ่เด็กหรือสตรีผู้มีสตังค์ ลงทุนหวังสตังค์หรือหวังความขลังของควอนตัมเอาให้แน่ ขอให้โชคดีครับ